สวัสดีเจ้า มาเน้อ มาเน้อพี่น้อง มากินข้าวงายตวยกัน วันนี้เชฟตายได้อย่าง ผัดพริกแกงหมู อันนี้ก็ผัดสับปะรดใส่หมู ผัดบะเขือนัดบ้านเฮาเนาะ ใส่หมูคอนโด มีวิธีทำอยู่ในช่องนะเจ้า หมูคอนโดนี่ก็คือหมูสามชั้น อันนี้ก็ฮอทดอกปลาหมึกหนึ่งที่นี่ และอันนี้กุนเชียงเจ้า กุนเชียงหมู ขอบพระคุณแม่ดองส่งกุนเชียงหมูมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้า มาเน้อ มากินกันเน้อ เฮาจะจิ้มอันที่เฮาขยากก่อน ผัดพริกแกงหมู ใส่พริกไทยอ่อน ใส่หัวกระชายเยอะๆ มานะเจ้า มากินกัน บะหมี่ส้อมเนาะ มันต้องเอาอะส้อม จ้อนน่ะ มาเน้อ มา อืมพริกไทยอ่อน อืม เผ็ดได้ใจ ผัดพริกแกงหมูแต่เชฟตายะแบบผัดชา สับพริกกับกระเทียมใส่ตัวเหี่ยเหมือนผัดกะเพราเจ้า แล้วใส่พริกแกง มันจะหอมตรงกระเทียมกับหอม เผ็ด พริกไทยอ่อนมันลำแต่แต่เปิ้นกินกันหมดแล้ว กินคนเดียวนึงบะเขือนาดพันหมู ใส่ต้นหอม ก็จะออกหวานๆของรสชาติสับปะรดบุคนัดนะเจ้า ภาคกลางก็จะฮ้องสับปะรดเนาะ ภาคเหนือก็บักขนัด ภาคอีสานบักนัด รู้สึกว่าภาคใต้ก็บักนัดนะ หอมต้นหอม อันนี้เผ็ด อันนี้ตัดหวานหวานมา เหมือนเดิมเจ้าน้ำคลอโรฟิล แก้แสบท้อง กุนเชียงหมู ส่งมาจากอุตรดิตถ์ ขอบคุณผู้นำพานำส่ง แต่ถุงกุนเชียงเป็นกุนเชียงพิษณุโลก พิษณุโลกอุตรดิตถ์ใกล้กันเนาะ อืม ลำแต่ว่า บ่ค่อยมีมัน ลำแต่ อืม แต่อันเนี้ยจะเป็นฮอทดอกปลาหมึก ณ เวลานี้ เที่ยงสิบห้านาที เที่ยงวันเนาะ มืดฝน ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนอ้าวขนาด เชฟตายจะมัก เอาจ้อนกลางใส่มาอันเดียว กระชายพริก แล้วก็ ที่สำคัญ ซิกเนเจอร์ที่มัก <laughs> พริกไทยอ่อนเจ้า คำใหญ่ๆเลย ลำหันแต่แต่ มักไผ่มักมันเนาะ บางคนเปิ้นมักเปิ้นก็กิน กินอันที่เฮามัก ฮักอันที่เฮาชอบ ฮอทดอกต้องกินกับซอส ถ้าถามว่ากินคนเดียวคงกินอย่างมันนักขยะไว้ทั้งวันเนาะ เคี่ยวไปตึงใบมะกรูดเคี่ยวไปตึง กระชายและเคี่ยวไปตึงพริกไทยอ่อน มันจะเผ็ดได้ใจขนาดนั้น ผัดพริกแกงสูตรเชฟไตบ่ใส่กะทิ บ่ใจว่ามันชอบนะกะทิก็ชอบอยู่ แต่มันกินนักบ่ได้เจ้า กินนักมัน ย่อยยากอืม ฟ้าห้อง อืม เผ็ดพริกไทยอ่อน พริกสด ต้นหอม กินกับนักๆกินข้าวน้อยๆข้าวตักมาน้อยเดียวเนี่ย ผัดบะเขือนัดคั่วบะเขือนัดใส่หมูคอนโด ลำ ไปลองยะพอกันนะเจ้า ต้องเลือกเอาสับปะรดชำๆเนาะ สำหรับวันนี้ ไปก่อนนะเจ้าเดี๋ยวจะเล็มก่อนเนาะ ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้าสวัสดีเจ้า ปิดยาก